ค่ะสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวยเนาะค่ะมื้อนี้แอดก็ได้มาอยู่ วัดปู่ เพชรรุ่งไฟวัดดอนกล้วยเนาะค่ะก็มาติดตามแนวทางฝากพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะ เอฟ ซี ท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปเด็ดๆจากช่องคองพารวยเนาะค่ะ มื้อนี้แอดก็ได้มาตามแนวทาง ให้พี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะจาก ปู่เพชรรุ่งไฟเนาะค่ะวัดดอนกล้วยเนาะค่ะพี่น้องเบิ้ลก็ได้มีแนวทางเนาะค่ะพี่น้องแอดก็ได้มาติดตามให้แนวทางฝากพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะไปรับชมรับฟังจากปู่เพชรรุ่งไฟวัดดอนกล้วยเลยค่ะ
ว่าตั้งใจสันแซ่บๆกันนะว่าซั่น มีโยมผู้หนึ่งมาถ่าอยู่นี่ดอกโยมผู้หนึ่ง
ครับ
มาแล้วกำลังมาว่าซั่นก็เลยเซาตัดหญ้าก็เลยไปอาบน้ำอาบในก็สันข้าวสันน้ำ
ครับ
สันว่าสิให้อิ่มพุ่นน่ะเลยกินก็บ่หลาย กินเจ็ดคำแปดคำนี่ ว่าสิเอาให้เอาว่าสิเอาให้เก้าคำให้มันเต็มเก้าคำว่าซั่นมันบ่ได้บัดนี้มันศูนย์ก่อนนะ
โอ้ เรียนชั้น
มันศูนย์ก่อนเอ้าศูนย์ก็เศร้าเท่านั้นล่ะเว้ยว่าซั่นเอาว่างนี่แล้วว่าซั่นเศร้าก็อิ่ม
เว้าใหม่เด้อปู่เว้า ครับ
พอพอมาจอดบักลาก็แล่นไปหาอันเด้ก็เท่านั้นตัวจบตัวก็เท่านั้นแล้ว
อืม อืม
ปู่บ่ได้ยากเด้
สันได้เกียรติคำแปดคำ
แม่น
ว่าท่านเอี่ยมก็เลยศูนย์
ว่า ศูนย์แล้ว
อืม
มันบ่อิ่มเด้สันบ่อิ่มเนี่ยคือมาไวแท้เนาะว่าซั่นคิดว่าเด้เนี่ยมาไวแท้
<laughs> ศูนย์ศูนย์
คือว่ามาช้ากว่านี้เนี่ยว่าซั่น มาเครียดแฮงแท้หรือว่าซั่นว่า
อืม เขียนสั้น
หรือโยมว่าจั่งใด เครียดไว้ตัวเพราะว่ากินข้าวบ่อิ่มสันบ่อิ่มว่าสิสันแซ่บๆว่า
อ๋อว่า
มาส่งศูนย์แท้เนาะว่าซั่น
ว่าเพิ่นเลขนี่คือปู่คือว่า อัน ว่าแต่เลขออกแล้วนี่ ได้ต้องวดโลดบ่หรือจังได
ได้เลย ได้เลยมาเอาเลยยามมื้อเช้ามานี่ยามมื้อเช้ามาเอาโลดหรือโทรมาหาปู่โลด
โอ้
เออแล้วแล้วบ่ให้คือไผ
ครับ
คันมันมาคือนี่แสดงว่าปู่ให้แล้วเรียกพระอาจารย์แล้วเรียกปู่แล้ว
อืม
เออเรียกครูบาแล้ว ให้ฮู้เลยว่าเลขตัวนี้มันจะดังมาตัวใดนี่แสดงว่าเพิ่นให้มาแล้ว
อืม
เออ
เขียนสั้นเนาะปู่เนาะ แต่ว่าเพิ่นว่าเลขปู่นี่กัน ให้นี่ให้ว่าการันตีว่าสิบงวดเนี่ย สิบงวดนี่บ่ให้พลาดเกินสาม
บ่ให้พลาด
แม่นอีหลีบ่ปู่
แม่นเจริญพร
ครับ
แม่น ถ้าบุญมีก็ได้สร้างบุญมีบุญมาบุญตา
ครับ
เออ บุญตาเห็นแล้วสินำพาสร้างบ่
ครับ
เออบุญเฮามีแล้วนี่ บุญมาบุญมีก็ได้บุญมามา
ครับ
บุญตาเห็นแต่บุญสร้างจะมีบ่บัดนี้นี่ล่ะข้อสำคัญมัน
อืม ครับผม
เฮาสร้างบุญนี่เฮาจะสร้างให้เจ้าของเบิ่ง เฮาสร้างให้ผู้อื่นเบิ่ง
ครับ
เออจักหน่อยเฮาก็สิไปไสล่ะ เออบ้านเกิดเมืองนอนเฮาบ่มีเด้อยู่นี่
ครับบ่มีครับ
เออเดี๋ยวนี้เฮานอนอยู่นี่เฮานอนเทิงไสบุฝันว่าเฮามาเที่ยวเมืองมนุษย์เด้เดี๋ยวนี้
อืม
เออเฮามาเที่ยวเมืองมนุษย์บ่แม่นว่าเฮาสินั่นเด้นี่จิตของเฮาอยู่ไสบ่พุ่นร่างของเฮาอยู่ไสบ่นี่ เฮาลงมานี่คือเฮาลงมาฝันมาเด้ฝันว่าได้มาเที่ยวเมืองมนุษย์มาเกิดเมืองมนุษย์มาเที่ยว ปัดตื่นขึ้นนั่น เพ่งที่เพ่งสุดเพราะว่าเพราะว่าเพิ่นรู้จักแล้วคนก็รู้จักแล้วญาติโยมก็รู้จักแล้วว่าอันใดเกิดเป็นใดตายได้ดับ
ครับ
แต่ว่าเกิดเกิดบุญเฮานี่ล่ะ เออเลขมันสิมาตัวเก่า
ครับ
นี่ล่ะ แล้วสิเก่าซับตัวใด แต่ว่าปู่ว่า ตัวนี้ เออ มันคือเพิ่นแต่บ่คือเพิ่น ที่ปันซาหาปันลือก็ลองเบิ่ง ปู่เฮ็ดปู่สร้างนี่ปู่นี่ แต่กี้บ่มีผู้ใดดอกมาเก็บก้อนหินเฮาสิย่างได้บ่ก้อนหินอยู่ในหันนั่นน่ะก้อนหินในหัน
ครับ อืม
ปู่นี่หาเก็บไปท่อนไว้ เออ
หมายถึงก้อนหินอยู่โบสถ์เก่า
ว้าย ก้อนหินแตกเขาสะเอาสิ่งเอาของอยู่นี่หลายตัวนี่
ผมหมายถึงว่าของเก่าตั้งแต่สมัยใดพุ่นบ่ปู่
ว้าย เอาขึ้นอยู่นี่สามองค์พุ่นตัวอยู่นี่วันได้โซ่ที่ตัว
บ่
ดึงขึ้นเนี่ย พุ่นน่ะ
ผุดขึ้นมาซื่อๆนี่บ่ได้นี่ปู่
คัน บ่ให้เอาขึ้นมาซื่อนี่แล้วบ่แม่นว่าสิไปหาก้นเศร้าเด้นี่ฮู้มากๆไปก้นเดาเนี่ยซับหัวเพิ่นบาดนั่นน่ะ
อือ โอ
พุ่น้นั่งอยู่กุฏพุ่นน่ะ เออเออกุฏหลังพุ่นน่ะ
อืม
ตะกี้เป็นมันเป็นกุฏหญ้าน่ะฮู้มากๆบ่รู้ว่าคนพังคนเหยียบคนย่ำน่ะอยู่อยู่ใกล้ๆเนี่ยไปซับหัวแตกซะมันบักใหญ่ๆนั่นน่ะ
ครับ
ฮู้มากๆพุ่นน่ะไปสิไปกล้าไปจัง
ออกแสงมาเลยบ่ยามคืนนี่
กลางเว้นแสกๆนี่แล้ว
โอ้ออกแสงยามเว้นเนี่ย
แม่น ได้เอาโยมดึงขึ้นพุ่นน่ะ อันเนี้ยตาตาที่ที่ผมมันมาเทียนไปค้นค้นหาเอาเป็นบ้าเป็นคนได้เนี่ยหูอำตามขึ้นไปก้นลงเห็นรถเนี่ยน่ะว่ามันว่าที่ไปก้นเอาเศร้าได้เนี่ยไปไปเป็นบ้าก้น
อืม โอ้ บ่แม่นหามันนกนี่ติ
เบ้ย ตายเท่าแม่เท่านั้นนี่รถเป็นหยัง เพิ่นว่าธรรมดานี่ สิปู่ย่าเฮาอยู่เนี่ยเพิ่นจะให้แค่เพิ่นให้เพิ่นให้โลด
หมายถึงเลขแม่นบ่ปู่
สุอย่าง เออ คนมาอยู่นี่ก็ได้ไปหลายแล้วของว่าแต่เหล็กไหลว่าแต่พระแต่หยังจักมาแต่ไสเคลียไปเหลี่ยมแมบ
โอ้บัตรสิวันสิให้นั่น
ๆไปเพิ่นสิให้น่ะ
อืม
เออ เด่นปังขึ้นกับตานี่ก็เห็นแล้ว
ครับ
นี่ไปถามโยมในบ้านเขานี่บ่เอ่ยชื่อเขาดอก
โอ
แต่กี้เขาก็มาว่าซั่นครับอาจารย์ครับอาจารย์ครับอยู่นี่แหละ
้ ครับ
เขาเอาของไปหลายแล้ว เอาไปสร้างวัดอื่นหลายแล้ว ปู่อยู่นี่เพิ่นก็บ่ให้มาบัดนี้ปู่เพิ่นบ่ให้มา
ครับ
ถ้าสิ่งใดศักดิ์สิทธิ์ปู่ย่าเอ้ยผู้ใดบ่มีบุญสร้างไผมักโลภโลภะอย่ามันเข้ามามาก็หลงที่หลงทาง
ครับ
เออมันมันหลายอย่าง
แต่ว่าบัดนี้ขออนุญาตถามปู่จักหน่อยบัดนี้เป็นความจริงบ่ที่เพิ่นว่าให้โชคให้ชัยนี่ให้มาตลอดภูมิอยู่นี่ให้เลขให้เบอร์ถูกมาตลอด
ว่า ให้ตลอดผมให้ตลอดบ่มีผ้าป่าผ้าป่ามาต้นเทียนมาต้นเฮียมาก็มีแต่เฮียต้นต้นต้นได้ดอกไม้สวรรค์
อืม
ภาษาอยู่ดอกไม้สวรรค์
ครับ
เอออย่าอย่ามาว่ามาขอเลขขอโชคขอเบอร์อย่ามาว่าขอโชคอย่าว่าได้
อืม
อย่าว่าว่าขอได้ตัวใดหวยได้ตัวใดเลขจังซี่อย่ามาว่า
โอ้
ปู่เพิ่นด่าโลด
ครับ
คันมึงฝันชู้คือว่าฝันเอาจังซี่เด้บาดนี้เพิ่นว่าจังซั่นเด้บาดนี้
ครับผม
คันว่าโอ้ยปู่เอ้ยได้ตัวใดดอกไม้สวรรค์มาขอบุญเด้ว่าซั่นเออนี่คือรู้เนี่ย
ครับ อืม
ภาษาอยู่นี่ดอกดอกไม้สวรรค์
ครับโอ้ต้องให้ว่าดอกไม้สวรรค์
เออ ดอกไม้สวรรค์ภาษาอยู่นี่
อ่าคันสิมาขอโชคขอลาภต้องเว้าว่าดอกไม้สวรรค์
เออขอโชคขอลาภได้ ขอโชคลาภตัวใดเนาะดอกไม้สวรรค์เฮาว่าจังซี่ได้ได้ ฟันธงเลยลูกหลานโลดเพิ่นสิว่าเด้อบัด
ครับ
เป็นจังซั่นถือบ่ถือแล้วแต่บุญเฮา
ครับ
เออเขาจะเขาหันอยู่ไสบ่แต่คอมพิวเตอร์ก็ยังจับบ่ถูกเนาะ
ครับ
หมุนบ่ออกก็มีลางเที่ย เสียใจได้บ่บุอันนี้อาตมาก็ได้บ่เสียใจดอกปู่ว่า
ครับ
ลางเที่ยเขากดปั๊บเปลี่ยนตัวใหม่ก็มีแม่นบ่แม่เบิ่งโทรเบิ่งคอมเบิ่งโทรหมายเลขโทรศัพท์เฮาด้วยพุ่นเอาเอาตัวใดก็ได้เด้แม่นบ่ล่ะ
ครับ
จะเอาไปเป็นเลขห้าก็ได้ เฮาบ่ฮู้เด้ว่าโลกกลมมันเป็นคอมพิวเตอร์
ครับ
เป็นเลขมันเป็นเลขศูนย์เบิดน่ะ
ครับ
เขากดขึ้นเป็นเลขเก้าก็ได้ เออแต่ว่า ปู่สงสัยแนวนึงเลย เลขเก้ากับเลขหกเนี่ยมันคือบ่เปลี่ยนอักษรใหม่เนี่ย เออลางเที่ยละเก้าเก้าเนี่ยมันว่าเก้าห้าจังซี่มันบ่ได้มันมันไปจังซั่นเด้อบัด เดี๋ยวเก้าหกไปจังเด้อบัด
อืม ครับ
เห็นบ่ล่ะ
ครับ
บอกเขาเปลี่ยนใหม่เนี่ยเด้อ
<laughs>
เขาเฮ็ดอักษรใหม่เนี่ยสูว่าซั่นโลดมันเบิ่งยากว่าซั่นโลดเออ
อืม
เอาหัวขึ้นก็เลขเก้าเอาหัวลงก็เลขหก
จั่งซี้ติ บ่จงใจสิเฮ็ดให้สับสนตั่ว
ว้ย แก้ใหม่ในหน้ารัฐธรรมนูญนี่ เป็นให้เพิ่นเฮิ่นเพิ่นไว้มันเบิ่งยากแม่นบ่ล่ะตัวอื่นยังพอเบิ่งได้เจ้าว่าบ่
ครับ ครับ
เลขหกบ่บ่เลขเก้าเนี่ย
อืม
แม่นความเขาเด้บัด
เถียงกันอยู่พอปานนั้น
โอ้ย เลขหกกับเลขเก้านี่แล้วมันคักอยู่นี่
ครับ
ว่าแล้วมันว่าแล้วงวดบางนึงนี่ว่าซั่นว่า หกเก้ามันมาออกห้าเก้าหกเก้าเลย
อืม
หัวขึ้นหัวลงอยู่นี่แล้วหัวปั๊บหัวไปอยู่นี่แล้ว
ว่าเพิ่นเลขหลายๆตัวนี่มีตัวเด่นให้บ่ล่ะปู่นี่ มันโค้งสุดท้ายแล้วเด้มีเด่นให้
เนี่ย โอ้ยมีตัวเด่นก็
ผู้ขาบ่ล่ะ ให้ลูกให้หลานอยู่
บ่หกเก้าก็เจ็ดเก้าแล้ว
เด่นเจ็ดเก้าวงให้แหน่วงให้แหน่
เออเออฟันธงมันล้นแล้ว
เออนั่นปู่เออก็จั่งซี้แหน่มันสิได้รู้ว่าตัวใดสิเสียหนักเสียน้อยเสีย
เออ เออ เออสามให้หารอดคันมันมาหลักรถเออ
หรือว่าตัวใดสิได้หลายได้น้อยซั่นตั่ว สามตัวมีเน้นบ่ปู่
แม่น
สามตัวเน้นบ่
สามตัวเนี่ยนี่ก็สามเจ็ดเก้าแล้วรอดน่ะว่ายังไกลแท้เออ
สามเจ็ดเก้าโอ้ให้วงจักบาทกันเด้อบัดเด้อ
แม่น
น่ะ
เรียกออกมาเรียกพี่เรียกน้องตัวเนี่ย เผลอเผลอบัดนี้เผลอเผลอนี่ตัวนี้ก็จะมาลางเนี่ยนี่ห้าแปดเก้าแปด
อืม
อิหยังอิหยังจ้ะ
เออบนล่างมาโลดนั่นนะ
เอา
บ่
เอาล่าง
ล่าง
อืม
เจ็ดเก้า
แปดเก้าห้าแปดนั่นน่ะโลดน่ะล่างโลดน่ะ
นางคือสลับในในชุดนี้
นี่เท่านั้นล่ะคู่มัน
แปดเก้าห้าแปดเอาห้าแปดอยู่ไสล่ะปู่
แม่น ห้าแปดก็อยู่นี่เด้
โอ้อยู่พุ่นเฮายังบ่ตัดออก
เออห้าแปดอยู่นี่เด้เนี่ย
บ่เป็นหยังเขาเจ้า
เออแปดห้าบาทเนี่ย นั่นมึงออกเก้าห้าที่บางนึงกูจะมึงออกแปดห้าอยู่บางรูปบาทเนี่ย
ห้าแปด อืม
สาธุในแม่ปู่ย่าเอ้ยจุติจุติทั้งแม่บาทเนี่ย
สาธุสาธุ
จูออกมาเด้อ
เออ มันจะไปปล่อยคือเพิ่นกันปล่อยคือเพิ่นโอ้ยเรียกเรียกเข้าดอกนี่คนสิว่าเรียกเพิ่นตัวเอาเรียกเข้านี่แล้วเรียกผีบ้าผีบอไปซั่นน่ะ
ครับ
เอาหยังแท้ ผู้เพิ่นหันก็จักเพิ่นเพิ่นก็หันผีบ้าผีบอเพิ่นไปซั่นละมันก็ปั๊บเลยเข้าโดนน่ะ
ห้าแปดแปดเก้า
เออ
นะปูเนาะลางเนาะ
ลาง เออ เรียกสิออกพี่น้องกันนั่น
เจ็ดเจ็ดเก้านี่เอามาทั้งบนพี่บ่ปู
เอาฟาดขึ้นทั้งบนรถสัตว์ขึ้นทั้งฟ้าบนเบื้องบนรถสู่เบื้องล่างรถ
อืม ครับ ครับ ก็ชัดเจนตัวบัดนี้ปูเว้าได้ชัดเจนปานนี้ตัว
ชัดเจน
ผู้ใดสิมีโชคมีลาภก็พิจารณาเอาบัดเนาะปูเนาะ
ปูว่านี่ปูว่านี่ศูนย์มีศูนย์อยู่แต่ว่าสิศูนย์ไปงวดหลังแต่ว่าเอาสามใส่นั่น รอดแต่ก็เล่นได้คือกันบ่ประมาทแม่น เออบ่ประมาทแต่ว่ามักสามหลายหลักร้อย
อืมมักสามหลักร้อยฟันสามหลักร้อยเด้อเนาะปูเนาะ
เออ มักสามหลักร้อยหลาย เออ บ่ตดกะติงละรอดน่ะ
ครับ
เออบุญมีก็ได้สร้างบุญบ่มีก็บ่ได้สร้างแล้วแต่บุญวาสนาเฮา บุญต้องมาก่อน
เลขที่ศูนย์ปูเป็นศูนย์เจ็ดเก้านี่ล่ะ
แม่น
ติดสามคือสามเจ็ดเก้าคือเก่าโอ
เอาคือเก่าตั้วเออเพราะว่าเน้นตัวนี้หลาย
ก็เลยก็ก็เลยเฮ็ด ครับเน้นสามเจ็ดเก้า
เออแต่ว่าศูนย์นี่มันศูนย์อยู่แต่ว่ามันถึงศูนย์อ่อนๆ
โอ้ศูนย์นอนๆศูนย์ยังบ่แห้ง
เออแต่ว่าก็เอาไว้เนี่ยแต่ว่ามันนี่แต่ว่า เขาซาเฮาจะไปลื้อน้ำเขา
ครับ
เออ คันลื้อน้ำเขาน่ะโอ้ยโอ้ยนั่นมันบ่ได้
เอาปากกามาเขียนไว้เป็นตัวร่องไว้นะ
เออ
ร่องไว้เนาะ ตัวร่องศูนย์เจ็ดเก้าเป็นตัวร่องไว้
เออ เจ็ดเก้านี่ฟันทุ่งมันโดดเจ็ดเก้านั่น
ครับเจ็ดเก้านี่ฟันธงเนื้อแดงเคียงขีดเส้นใต้ไว้ให้สองเส้นพร้อม
เออแม่น แม่น ก็อย่าลืมไปมากก็ไปมาไปรับไปกลับน้ำแนมนี่จักหน่อยครับคันบ่กลับตับแตก
ครับ อืมนั่นเห็นบ่
เว้าหน่อยก็หลาย
ปูเว้าชัดเจนเด้
มีเท่านี้เรียกมีเท่านี้
เนาะ
ได้ก็แม่นบุญเฮา บ่ได้ก็บุญเฮาคือเก่าล่ะ จะให้ตลอดไปปู่ดอนกล้วย
ครับ
เออ
บัดนี้เปลี่ยนสีเด้บัดนี้ปู
ว่า
บัดนี้สมมุติว่าเลขเบอร์เฮาถือคือว่าถือว่าถือก็แล้วผู้มีจิตศรัทธาเพิ่นอยากร่วมเฮ็ดร่วมสร้างนี่ผู้มีเจตนาอยากสร้างส่วนใด
สลังเทฐานพระ
เสียเฮ็ดฐานพระประธาน
แม่นพระประธานสิมเฮาเนี่ย
โอ้สิมเก่าสิมโบราณตั้งแต่ใดเท่าใดนี่
เอ อประมาณบ่หลายดอก เอาจากสามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทพอแล้ว
สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาท
ฟันธงเลย แมนฟันธงโลดเอาโลดสามแสนนี่งบโลดนี่สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทนี่
เนี่ยคือย้ำคักแต่เนาะปู่นี่สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาท
เออ
ย้ำคักแต่แม่นแล้วบ่เนาะปู่นี่เนาะ
จุติจุติจุติสุสังจุติสุสังจุติสุสังแมนเอาโลด เนี่ย อันปูเพชร ลุงไฟว่าไปจังไดมันเป็นจังซั่นบัดนะตะเกาวันตะกี้ว่าสิปันซาหาบันลือแต่มันก็มีลูกหลานญาติโยมมาจังซี่นะ
ครับ
ตะกี้นี่ว่าเคยกันตะกี้บ่ว่าแล้ว โอ้ยบ่ว่าดอกตะกี้เนี่ยตะกี้ตะกี้บ่ได้ว่าดอก
ครับ
อืม หักบ่ได้ของเอื้อย
ตัวว่าคือเลขหกหมื่นมาถวายสองพันไปบอกไปบอกจำเขาคนน่ะไปตัวพระอาจารย์ตัวผู้ดอนกล้วยเนี่ยมาเว้าพี่เศร้าตัว คนแถวนี้ล่ะก็เว้าที่ซื้อ
ครับ
เออ คิดว่ามาถางป่ายังปวดหัวนะปีกายนี่นะแต่มาเว้าหุ่นได้เหรอ
ครับ
แต่ว่าโชคลาภเฮานี่จักมันสิได้บ่ได้ก็แล้วแต่ญาติโยมดอกแล้วแต่บุญเฮาดอกลูกหลานเนี่ย
ครับ
เออ งามหลายตัว เออ สามคู่ บนเด้อแม่นแล้วแม่นแล้ว คัก เอาจักเจ็ดแสนเก้าหมื่นเลยก็ได้ทั่วเนี่ย เอาจักเจ็ดล้านเก้าหมื่นก็ได้เอาเก้าแสนเก้าล้านได้ทั่วมันยากก็ยัง มาตัวใดนั่นลองเบิ่งกันหน้ามันคือเครื่องคักตัวว่า บ่ดอกไม้มาให้ปู่จักดอกเนาะ
ดอกไม้ ดอกไม้คู่หนึงบ่ปู่คือจังได
บอกบอก จูจ่าแล่นไปยังดอก จะไปบังคับใจคน บังคับใจเจ้าของเนี่ย อืมคักของตัวนี้ เจ็ดโมงแล้วมันนี้ เก้าเน้นเก้าหกเด้อเน้นเก้าหกแต่มันซื้อร้อยก็มันหาที่ก็ขึ้นร้อยไว้เลย
เก้าเนาะ
เน้นเนาะจิตเห็นหกเก้า
หกเก้านี่เป็นบนเป็นล่างปู
หกเก้าล่างเด้อ
หกเก้าล่างเนาะปูเนาะ
หกเก้าล่างหาเก้านี่ละ อันนี้ลูกเขียนผิดเขียนเกินเลย เก้า ท่านละแจ้ง สวยตัวนี้กัน เขียนเด็กเพื่อละเม็ด สามตัวนี้แม่นแล้วนี่สามตัวนี้แม่นแล้วนี่ แม่นแล้วนี่ตัวนี้แม่นแล้วนี่แม่นตัวนี้จุติจุติ มาวาสีวังกจุตังพระหังจุติโลกาวิทังยัตตุลสังคังจุติจุติมาวาสีวังกจุตังพระหังจุติโลกาวิทังยัตตุลสังคังจุติจุติ จุติจุติจุติเอา เอา สามเจ็ดเก้า สามเจ็ดเก้าลองศูนย์เจ็ดเก้า ล่างมาในสามตัวนี้หกประตู เอา เลขเขาทั้งบนทั้งล่างนี่เลขนี่ ทีนี้หยุดพุทโธพุทโธพุทโธหยุดยามา ยามาหยุดหยุด โอ้ มาตะเลขมาตะโศกมาตะโศกยามายามา ศูนย์แห้ง เพิ่นดีใจเพิ่นศูนย์ปูเราเป็นเราไม่ใช่ร่างมนุษย์ เก้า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 หยุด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 พ่อแล้วพ่อแล้วมาตบมือตบตีนเล่นหรือไม่ เบิดแล้ว อยู่แล้ว อยู่สั่งบังแล้วโซขัดไม่แล้ว
อยู่คักอยู่แน่บ่ปู
ไปแล้วไปแล้วลบไปแล้วไปแล้วลบไปลบไป อืม ลบไป ลบไปแล้ว ลบไปแล้วลบไปแล้ว อยู่แล้วเฮา บุญนี้ก็ได้สร้าง ยศ เราบุญนี้ว่าได้สร้าง สิ่งใดดีสิ่งใดงามลูกหลานได้มาได้มาโปรดได้ผาย ได้มาสร้างบุญร่วมกันก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง ให้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยสิ่งใดทุกสิ่งอย่าง
เอ อ
เป็นสิ่งนำพา อ่า แต่สำหรับสำหรับปู่นี่บ่มีปัญญาสร้างดอกคันลูกหลานบ่สร้าง ลูกหลานที่สร้างมันจั่งสิได้สร้างแม่นบ่ เออมีปัญญาสร้างเด้คันลูกหลานบ่พาสร้างทรัพย์สินเงินทองปู่ก็บ่มีอันใดบ่มีเด้มีตั้งแต่บุญเท่านี้สิให้
ครับ
ให้ลูกหลานพากันสร้างเอา เอออยู่กับปากเฮานี่ล่ะ เออคันว่า ปู่นี่บ่มีหยัง มีแต่ดอกไม้สวรรค์นี่ล่ะให้ก็ขอให้มีโชคมีลาภมีบารมี ซาเพิ่นก็ก็แล้วแต่แต่ว่าซาเฮาก็แล้วแต่ซาน้อยซาหลายก็แล้วแต่ แต่ว่าสร้างมานี่ก็คือสร้างย้อนอันนี้ เฮ็ดผ้าป่ามาม่วนปุบฟ้าก็อันนี้ เออบ่มีว่าไปจ่ายซองจักเที่ย ส่งซองไปเขาก็ว่าโควิดส่งซองไปเขาก็ว่าบ่ได้จ่าย จบ
อืม
เออ สมัยแต่กี้เขาว่าโอ้ยผ้าป่าเขาหลายๆผ้าป่านี่ล่ะ ต้นละร้อยต้นละพันสองพันก็นี่ล่ะ มีแต่อันเดียวละสร้างอยู่นี่มีแต่อันเดียว
ครับ
อันนี้เขาถือเลขสองงวด อันนี้เขาฝันเอาเด้บ่แม่นเอาแจมันมาซื่อเด้เนี่ยนั่งอยู่เพียมันมาหาพุ่นจุดพุ่นน่ะอยู่ในป่าในดงพุ่นน่ะ
ขอนตะเคียนเนี่ย
เอ้ยเอารถลากขึ้นเนี่ยบ่ขึ้นเนี่ย เอามาอันเดียวไปเขาจ้ำเขาให้ควบฟ้าเนี่ยมันไปไปขวดเอามาเนี่ย ไปเขาจ้ำเขาเอามาเบิดให้แซวซาได้ไปหานั่งโอ้อยู่หันอยู่นี่พุ่นน่ะไปสิฮู้จักมันอยู่ไสในน้ำในขี้ตมพุ่นน่ะ
เออ
แม่นบ่บ่ฮู้จักเด้
โมเด้อยู่ในตมเนาะ
เนี่ยมันอยู่ในพุ่นน่ะ ไปพุ่นบัดไปถามไปถามเจ้าของเขาเด้อหมาเห่าว่าเนี่ย
ครับ
อาจารย์ไปศรีสะเกษ
ครับ
หมาเห่ายิงปืนขึ้นฟ้าก็บ่เซามันเห่าเอาขึ้นไป อาจารย์อาจารย์ไปปู่ไปแล้วว่าเด้อปู่ย่าเอ้ยเดี๋ยวไปแข่งขันหากันยังขึ้น พอดีไปเจ้าของบ้านเพิ่นก็บอกว่า มาหยังน้อยว่าซั่นมาเบิ่งอีหยังอยู่นี่นะมันฝันเกี่ยวนี่ อยู่ในน้ำนี่เจ้าของเขาก็ว่าแม่ตะเคียนแล้วว่าซั่น
อืม
อาจารย์ว่าซั่นว่าเออก็เลยไปก็ว่าอยู่หันอยู่นี่ก็ไป
ครับ
เอาเฮ็ดขันดอกไม้ไปอาจารย์ไปพุ่นหมาเห่า เห่าเบิดมือเห่าเบิดขึ้น ได้โทรอาจารย์มาเอาขึ้น เออ
อืม
เอาขึ้นก็ย่านาคีมาเอาขึ้น เออแม่นาคี มีร่างมีแม่นาคีอยู่เนี่ย
ครับ
ปู่เพชรรุ่งไฟกับเพชรอาจารย์เพชรฤาษีตาไฟ
ค่ะ เอฟ ซี ก็ได้ยินจากปู่ เพชรรุ่งไฟวัดดอนกล้วยแล้วเนาะค่ะก็ได้แนวทางมาฝากพี่น้อง เอฟ ซี แล้วเนาะค่ะ อันทั้งปู่ก็ได้ให้แนวทางแอดก็มาตามแนวทางให้พี่น้อง เอฟ ซี ไปพิจารณาเบิ่งไปวิเคราะห์เบิ่งเนาะค่ะ เนี่ยปู่ก็ ทางวัด ปู่เพชรรุ่งไฟวัดดอนกล้วยก็อยากสร้าง ฐานพระพุทธรูปเนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดอยากร่วมทำบุญเนาะค่ะก็ แอดก็ได้ ลงหมายเลขบัญชีลงเบอร์โทรของทางวัดแล้วเนาะค่ะ เอฟ ซี ก็ โทรติดต่อมาทางพระอาจารย์ได้เด้อค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน ค่ะ เอฟ ซี ท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปเด็ดๆจากช่องคองพารวยเนาะค่ะพี่น้องขอขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ทางช่องคองพารวยเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้แอดก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ